ของเราเวลาเนี่ยมันมีน้อยนัก
ทำไมเราไม่ถอยหนีล่ะ
เฮ้ย เอ็งพูดไปได้ยังไงวะ มีใครบ้างที่คิดหนีข้าศึกกับไอ้คนทรยศแผ่นดินเช่นไอ้เปลว
เมื่อไอ้เปลวมันทำระยำอย่างนี้ หลังที ข้าจะลองเกลี้ยกล่อมมันดู
เฮ้ย โดยการเจ้าพันเพชร แม้แต่แผ่นดินเกิดมันยังกล้าคิดคด นับประสาอะไรกับพ่อแม่ เหลือแต่ว่า มันจะกล้าฆ่าเจ้าหรือไม่
ถ้างั้น
ไอ้หนุ่ม
ฉันขอนำคนออกปะทะกับมันก่อน เพื่ออย่างกำลังของมัน ขืนรออยู่อย่างนี้ จะเสียการเปล่าๆนะ
ไอ้หนุ่ม อย่าดีกว่า เอ็งไม่ใช่คนป่าโมก เรื่องอะไรจะออกไปทำศึก มันจะเสียหน้าพวกข้านะเว้ย
ขออย่าได้คิดอย่างนั้น ที่ฉันขอออกไปปะทะศึก ก็เพื่อตอบแทนบุญคุณของคนป่าโมก ที่ดีต่อฉัน จนฉันยอมตายแทนทุกคนได้ อย่าห้ามฉันเลย ฉันขอคนกล้าตายไปกับฉัน สัก10 คน ก็เพียงพอแล้ว จะออกไปฉากกับไอ้เปลว ให้มันรู้ดำรู้แดงไปเลย
เอาละพวกเรา มารวมกันทางนี้ เร็ว เร็วเข้า เอาไอ้ดำ เอ็งจะเลือกเอาใครไปล่ะ เลือกเอา
เอาละทุกคน พี่เมียว พี่ตุ้ย พี่เล็ก พี่บางพี่เครา พี่ชู พี่ใหญ่ ไอ้กล้า พี่ล้อไอ้เทียบไปกับกู ฆ่ามัน มึงนะไอ้เปลว ไอ้คนทรยศแผ่นดิน กูจะฆ่ามึง เอาเลือดมาล้างตีนกู ล้างอายพ่อพันธุ์เพชรของมึงด้วย
ไอ้ดำ มึงแน่ใจ ที่ออกมาเนี่ยแล้วจะมีชีวิตออกไปได้ กูจะตัดคอมึง เอาไปเสียบไว้หน้าค่าย